ค่ะ เมื่อเราต้มน้ำรังไหมสกัดหรือว่าใยไหมเรียบร้อยนะคะ รอเย็นค่ะ เราก็นำเซรั่มนี้นะคะ สามารถมาใช้กับผลิตภัณฑ์สกินแคร์ของเราได้ทุกอย่างเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เรานำน้ำสกัดรังไหมนะคะ ใส่ลงในครีมค่ะ ทาลงไปอย่างนี้นะคะ ใส่ในมือของเราประมาณสัก1ช้อนชาค่ะ แล้วก็ผสมกับครีมนะคะ แล้วก็ทาหน้านะคะ ใช้ได้ทั้งทุกเวลาเลยค่ะ ไม่มีข้อห้ามนะคะ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆว่าก่อนนอนค่ะ เราก็ใช้น้ำสกัดนะคะ จากโปรตีนรังไหมหรือว่าใยไหมนะคะ ประมาณ 1-2 ช้อนชานะคะ หรือประมาณ 5-10 ซีซีค่ะ แล้วก็ใส่ลงในครีมของเราได้เลยค่ะ แล้วก็ทาหน้าได้ตรงๆเลยค่ะ ก็บ้าลองใช้ดูแล้วเป็นเวลา1เดือนนะคะ หน้าค่อนข้างดีค่ะ ผิวหน้าก็เนียนดีค่ะ วิธีทำไม่ได้ยากค่ะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆที่มีความสนใจ ลองทำเล่น ลองทำสนุกสนุกเหมือนบาสดูนะคะ ก็หวังว่าคลิปตัวอย่างการทำรังไหมนะคะ การทำเซรั่มน้ำรังไหมนะคะ จะช่วยเป็นไอเดียให้เพื่อนๆพี่ๆได้นะคะ อย่างไรก็ตามจะบอกว่าตัวครีม หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นรังไหมค่ะ ค่อนข้างจะมีราคาแพงนะคะ ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากรังไหมนะคะ หรือว่าใยไหมนะคะ ค่อนข้างที่จะมีราคาเหมือนกันนะคะ จากที่บ้าลองทำน้ำสกัดโปรตีนรังไหมบ้านะคะ คิดว่าที่แพงไม่ได้แพงเพราะว่าราคาวัตถุดิบหรือว่าตัวรังไหมนะคะ บ้าคิดว่าแพงจากการใช้ไฟแล้วก็เคี่ยวเป็นเวลานานค่ะ กว่าตัวบัดเองนะคะ จะได้น้ำเซรั่มที่สกัดรังไหมก็เกือบ2วันเหมือนกันนะคะ คิดว่ามันน่าจะแพงด้วย ต้องใช้เวลาในการเคี่ยวเขาค่ะ ก็ยังไงก็คิดว่าเพื่อนๆพี่ๆก็น่าจะสนุกกับการทำเครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆกับบาสไปด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ การที่เราทำเครื่องสำอางใช้เองเนี่ย เราก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าเครื่องสำอางที่เราทำมีคุณภาพดีแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราคัดวัตถุดิบของเราเองค่ะ สุดท้ายนะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆมีความสุขในทุกๆวันนะคะ การทำสิ่งต่างๆ อย่าคิดว่าเราซีเรียสจริงจังค่ะ คิดว่าเราทำเล่นเป็นของเล่นบ้างก็ได้ค่ะ หมอบาสTTM ทำเล่นๆค่ะ แต่เอาจริงนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะสาธิตนะคะ การทำน้ำโปรตีนรังไหมให้ดูค่ะ ก็เมื่อเราทำเรียบร้อยนะคะ เราก็นำเซรั่มค่ะ ใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่มือของเราค่ะ แล้วก็ลงครีมค่ะ ครีมที่เราชอบใช้นะคะ ทาค่ะ ก็ทาใบหน้าธรรมดาเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อเซรั่มจากเมืองนอกเมืองนาในราคาแพง แต่เราก็ได้คุณสมบัติหรือว่าสรรพคุณใกล้เคียงกันค่ะ หรืออาจจะดีกว่าด้วยนะคะ เพราะเราเป็นคนคัดเลือกวัตถุดิบและทำเอง ทุกขั้นตอนการผลิตค่ะ สวัสดีค่ะ